สบายดีกับสบายดีและก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องของสาวกุ้งปากเซนั่นเองเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะก็ มี เอฟ ซี หลายคนเนาะถามว่ากุ้งหายไปไสบ่เห็นคลิปเห็นหน้าเห็นตากุ้งหลายคลิปเลยเนาะมื้อนี้กุ้งก็จะมาบอกหรือว่าจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นหยังกุ้งคือบ่ค่อยมีคลิปว่าจะเป็นคลิปเอ่อคลิปเว้าบ่หรือว่าคลิปกินอิหยังก็ต่างๆเนาะพี่น้อง ข้อที่หนึ่งเลยเนาะกุ้งอ่าประมาณวันที่สิบห้าเนาะวันที่สิบห้าเดือนนี้เนาะก็คือเดือนธันวาเนาะอ่าปีหกสองเนาะกุ้งอ่าได้ไปถอนฟันพี่น้องกุ้งไปถอนฟันคุดเนาะที่มันอยู่ข้างในสุดเลยเนาะและที่นี่ก็กุ้งก็ไปถอนฟัน ถอนฟันเสร็จปุ๊บเพราะว่า อ่าหมอเพิ่นก็สั่ง ห้ามเนาะแบบว่าบ่ให้กินของเผ็ดบ่ให้กินของหยังต้องงดของของเผ็ดของเปรี้ยวอิหยังประมาณนี้เนาะกุ้งก็เลยแบบ เอ่อหลังจากที่ผ่าตัดแล้วอะนะแบบกุ้งก็แบบปวดเนาะปวดฟันหรือว่าอิหยังแบบเว้าก็บ่ถนัดกินของก็แบบ มันก็บ่สะดวกเนาะเพราะว่ามันเป็นข้างที่ว่าอ่า ฟันที่ว่ากุ้งไป อ่าไปถอนนั่นมันมันเป็นข้างที่กุ้งนั่นใช้ อิหยังเกาะยำข้าวหรือว่าใช้แบบอิหยังเขาเอิ้นว่าเอ่อเคี้ยวข้าวนั่นเองเนาะมันก็เลยแบบ กุ้งก็เลยแบบบ่สามารถที่จะแบบว่าอ่ามีคลิปกินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่ากุ้งก็กินเผ็ดก็บ่ได้เนาะบ่ค่อยได้เพราะว่าแผลของกุ้งปัจจุบันนี้ก็ มันก็ได้เกือบสองอาทิตย์แล้วเนาะประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ได้แหละที่กุ้งไป อ่าไป ไปถอนฟันคุดนี่นั่นเองเนาะกุ้งก็เลยแบบว่า บ่มีคลิปกิน <laughs> บ่มีคลิปกินเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่ากุ้งก็ อันแหละกุ้งไปถอนฟันมาเนาะมันก็ตอนนี้มันก็ยังทันหายดีเนาะเราต้องแบบว่า งดกินเผ็ดกินแบบของที่มันแบบเพราะว่าถ้าเกิดเรากินเผ็ดไปกินหยังเนาะแบบแผลมันก็สิแบบบ่เซาไวจั่งซี้นะกุ้งก็เลยบ่ค่อยได้มีคลิปกินนั่นเองเนาะอ่าหลังจากนั้นที่กุ้งก็ตอนนี้ถามว่าเซาดีแล้วบ่กุ้งก็บ่ทันได้เซาดีเนาะมันก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่ามันก็ไคแหน่ก็สามารถแบบ เอ่อกินหยังได้หลายขึ้นอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็กินเผ็ดก็ยังบ่ทันค่อยได้เนาะเพราะว่ามันก็ยังแสบอยู่เพราะว่า เอ่อ มันเป็นรูใหญ่เนาะเพราะว่ากุ้งไปถอนฟันคุดนี่คือเป็นข้างในแล้วมันก็เป็นแบบซีกใหญ่หั้นนะกุ้งก็เลยแบบมันปวดเนาะจำเป็นต้อง เอ่อต้องไปถอนออกเนาะหลังจากนั้นก็คือเอ่อพอดีจากอ่าหายดีหรือว่าไคแหน่จากการเจ็บฟันแล้วกุ้งก็บ่สบายพี่น้องกุ้งก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นหวัดหลายมื้อแหละประมาณ สามสี่ มื้อว่าตอนนี้ก็คือแบบ เสียงก็ยังแหบๆอยู่เนาะยังบ่ทันได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็บ่ค่อยสบายเนาะกุ้งก็เลยแบบ อ่าบ่มีคลิปลงบ่มีคลิปกินบ่มีคลิปไปทางใดเลยพี่น้องกุ้งก็เฮ็ดงานตลอดเนาะ แล้วก็ข้อที่สามนี่ก็คือช่วงนี้ก็กุ้งก็งานหลายเนาะเพราะว่า อ่าอย่างที่หลายคนรู้เนาะเพราะว่ากุ้งก็เฮ็ดงานบ้านแต่ว่ากุ้งเฮ็ดงานบ้านในร้านดอกแม็กจั่งซี้นะแบบกุ้งก็ต้องช่วยเขาเนาะเพราะว่ามันอยู่ในร้านดอกแม็กเนาะกุ้งก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะแบบกุ้งก็เลยแบบเอ่อเลิกงานดึกแหน่เนาะแบบบ่มีคลิปอ่าลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจั่งใดก็ <laughs> บ่ฟ้าวเบื่อฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเอ่อแล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเอ่อคือบ่เห็นคลิปหั้นน่ะเนาะแบบเป็นจั่งใดเนาะแบบบ่ได้ไปไสบ่ช่วงนี้แบบก็คือมี เอฟ ซี เนาะถามว่ากุ้งไปไสเนาะแบบเบื่อ เอฟ ซี แล้วบ่คือบ่เห็นคลิปเห็นหน้าเห็นตากุ้งเลยว่าจะเป็นคลิปคลิปกินบ่หรือว่าคลิปเสียงเว้าหรือว่าอ่ามาไลฟ์สดซี้เนาะกุ้งก็บ่มีเนาะมื้อนี้ก็ได้แบบเอ่อกุ้งก็ดีขึ้นแหน่แล้วเนาะแบบเสียงก็ยังแหบๆอยู่เนาะแบบก็ได้เว้าได้นะวันนี้กุ้งก็ได้มาอัดคลิปสู่พี่น้องฟังว่ากุ้งก็บ่ได้ไปไสเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดมาอีกรอบแล้วพี่น้องกุ้งก็ยังบ่รู้เลยว่าเอ่อปีไหม่นี้ว่าจะได้ไปไสบ่เนาะที่จริงก็วางแผนไว้เนาะว่าจะไปกรุงเทพเนาะแต่ทีนี้ก็มีข่าวออกมาว่าโควิดโควิดรอบสองมาแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำเอ่อระบาดเนาะพี่น้องอยู่กรุงเทพก็ที่ตั้งใจไว้ว่ากุ้งว่าจะไปกรุงเทพเนาะว่าอ่าปีไหม่นี้เนาะว่าจะไปหาน้องหรือว่าจะไปดินนำหมู่เนาะก็คือสาวรัฐนั่นแหละก็ตอนนี้ก็ยังบ่รู้เลยว่ากุ้งจะไปบ่เนาะเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าไปแล้วแบบติดมาหรือว่าอ่าถ้าเกิดว่าไปเนาะแบบไปแบบไปใกล้ชิดกับคนกลุ่มเสี่ยงจั่งซี้เนาะกุ้งก็บ่รู้ว่าตัวเองสิสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือกุ้งแค่บ่สบายเนาะแบบเอ่อแค่มีแบบอิหยังเกาะเป็นไข้เป็นหวัดจั่งซี้แบบก็ยังอึดอัดหั้นน่ะเพราะว่ากุ้งก็ปกติแล้วกุ้งก็บ่ค่อยได้เป็นหยังก็ก็สบายดีนะบ่ค่อยได้เจ็บได้ป่วยปานใดหั้นนะบัดนี้ถ้าเกิดว่าอ่าถ้ากุ้งแบบบ่สบายน่ะกุ้งก็จะเป็นค่อนข้างหนักแล้วก็เป็นค่อนข้างโดนเนาะกุ้งก็เลยแบบว่าโอ๊ยปีนี้ <laughs> ปีนี้สิได้ไปไสบ่เนาะแบบปีนี้ว่าตั้งใจว่าสิไปสิไปว่าว่าสิไปกรุงเทพเนาะถ้าบ่ได้ไปกรุงเทพกุ้งก็ว่าสิไประยองไปหาญาติเนาะแต่คือข่าวออกตอนนี้เนาะระยองก็ติดพี่น้อง <laughs> กรุงเทพก็กำลังแบบมีเด้เนาะแบบก็ยังบ่รู้เดะว่ากุ้งจะได้ไปกรุงเทพหรือว่าจะได้ไปไสบ่เนาะจั่งใดก็ท่าเบิ่งเนาะว่าปีไหม่นี้กุ้งสิมีคลิปลงว่าได้ไปไสบ่หรือว่าสิอ่าไปเที่ยวไสหรือว่าสิได้ไปไสสิได้หยุดงานบ่หรือว่าสิอยู่ห้องคือเก่าเนาะต้องอ่าติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องส่วนว่าหายไปไสนั้นกุ้งก็บ่ได้หายไปไสเด้อพี่น้องกุ้งเฮ็ดงานเนาะกุ้งก็บ่ค่อยสบายแหน่ช่วงนี้จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องก็ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็กำลังมาใหม่รอบสองเนาะจั่งใดก็ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้องอ่าว่าจะเป็นทางไกลทางไกลเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะกุ้งก็ขอขอบใจเด้อขอขอบใจ เอฟ ซี ที่ ยังเบิ่งยังชมยังให้กำลังใจในช่องของสาวลาวปากเซหรือว่าสาวกุ้งปากเซเด้อพี่น้องมื้อนี้กุ้งก็มาอัดคลิปเนาะเพื่ออ่ามาบอกกล่าวว่ากุ้งไปไสเป็นหยังคือบ่ค่อยเห็นคลิปหลายมื้อแล้วที่จริงก็ ก็ได้มื้ออีหลีเนาะพี่น้องหลังจากที่กุ้งไปสาเหตุแรกก็คือกุ้งไปถอนฟันมาเนาะก็คือวันตั้งแต่วันที่สิบห้าเนาะสิบห้าเดือนนี้แหละสิบห้า สิบห้าธันวานี้นั่นเองเนาะหลังจากนั้นมากุ้งก็แบบ กุ้งก็หลังจากที่ว่ามันดีจากอาการแบบปวดฟันแล้วเนาะแบบกุ้งก็มาบ่สบายคือตอนนี้กุ้งก็เสียงก็ยังยังบ่ทันได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ยังคือเป็นหวัดอยู่ก็ยัง เอ่อกินยาอยู่นั่นเองเนาะพี่น้อง คลิปนี้กุ้งก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าจั่งใดก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของสาวกุ้งปากเซเด้อพี่น้องถ้าปีใหม่เนาะถ้าปีใหม่ว่ากุ้งบ่ได้ไปไสแล้วกุ้งก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะหรือว่าจะ มาอ่าทักทายกันในท้ายปีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กุ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะสบายดี